กำลังเปิดร้านเลย
มันจะเต็มเลยอันนี้น้ำนี่หมด มันเออ ที่ถ่ายน้ำมัน
นี่โลเท่าไหร่นี่
ปลาดุกเขาขายกันอะไรผมก็มีคนมาเลี้ยง ทำโบเล็ก แต่มีปัญหาที่มันโบเล็ก พอแดดออกมันก็มาน้ำไม่ได้หลอกน้ำตรงนู้นพอหลอกปุ๊บมันจะมาตึมตึมตึม ปลาดุกมันอยู่กันนานเป็นวันสองวันก็ไม่ตายนะ ไม่มีเออ เราไม่มีบ่อใหญ่นะเราเลี้ยงบ่อเล็กก็ได้ ตัวไหนกินตัวไหนกิน
เดี๋ยวนะครับ
อันนี้โครงการ เลี้ยงแมงดาแต่ว่า โลดูแมงดายาก อันนี้ผมทดสอบดูครับบ่อเล็กๆมันก็เลี้ยงโตโตเหมือนกันครับ ขนาดเออกว้างประมาณสัก สองเมตรครึ่งยาวสามเมตร ผมปล่อย พอละสองร้อยตัว
อืม
แต่มันก็โตเร็วอยู่นะขนาดเลี้ยงมาสองเดือนแล้วมัน อีกสักเดือนก็คงจับขายได้แล้วครับ ทดสอบว่ามันบ่อเล็กนี่มันจะใหญ่ไหมหรืออะไรไหมก็
ประสบความสำเร็จ
ก็มันใหญ่สำเร็จอยู่ครับ
ครับอย่างนี้มันทำให้เราพอมีรายได้ช่วงโควิดไหมฮะ
อ้วน ครับถึงรายได้ไม่มากแต่ว่าเรายังของมีอยู่มีกิน
อืม
ตามภาษาว่าเราอยู่ในไร่ในสวน
ครับ
ก็เลย ลองเลี้ยงปลาดุกดู ก็มีหลายอย่างที่ทดสอบเรื่องกุ้งฝอยอะไรก็กำลัง ทดสอบ